ตอนนี้โสดค่ะ 100%ค่ะ ก็ไม่ได้คุยกับใครจริงๆค่ะเราอาจจะมีความสุขกับการแบบ ไปเที่ยวกับเพื่อน สนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียว ไปนู่นไปนี่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียว เป็นเรื่องธรรมดาเราแก่แล้วก็ให้เด็กๆขึ้นมา ก็เป็นเรื่องปกติค่ะทุกอย่างมันก็จะมีเจนใหม่ขึ้นมา ก็มาได้รับบทบาทใหม่ ๆ ที่เราเคยเล่นเราโตไปแล้วก็จะเป็นอีกแนวนึงเล่นอีกบทบาทนึงก็ตามอายุเข้าใจได้
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักมากๆ สำหรับคู่ของพระเอกหน้าคม เข้มหัสวีร์ และนางเอกหน้าหวาน มุกดานรินทร์รัก ที่กระแสคู่จิ้นของคู่นี้มาแรงมากๆ ด้วยความที่เคมีเข้ากัน สนิทกัน รู้ใจกัน ยิ่งล่าสุดถ่ายเซตปีใหม่คู่กัน ฟินจนหลายคนถามว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันมากกว่านี้หรือเปล่า
ถ่ายแบบคู่กันเราได้เข้มมาแล้วมุกดาเป็นไงบ้างขอย้อนนิดนึง
อ๋อ เออ
ถ่ายแบบคู่กัน
สงกรานต์เหรอคะ
ใช่ใช่
สงกรานต์
โอ้โหไกลว่า ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เขินๆด้วย เพราะว่ามันแบบค่อนข้างเป็นแนวที่ไม่เคยได้ถ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ถ่ายกับเข้มด้วยค่ะ
เออเราเห็นของกันและกันเรียบร้อยหมายถึงว่า
ฮะ
ซิกแพคซิกแพค
ซิกแพคหรืออะไรนี้
อ่า ถ้าซิกแพคเห็นอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติไม่ได้เขินอะไร แต่ว่าเวลาถ่ายมันค่อนข้างแบบเป็นใกล้ชิด ก็เลยจะเขินๆบ้าง
ยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะ
ใช่แต่ว่ามัน
รอดูของมุกนี่แซบเลยผมบอกแล้วว่าแซบแซบเลยแหละ
ยังมีเซตที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาด้วยใช่
ใช่ใช่
ก็รอเนาะรอติดตามกัน
รอค่ะหนูยังไม่เห็นภาพนั้นเลยตอนนี้
รอลอยกระทงเนาะ
ยาวนะ
เราจะเอาทุกเทศกาลเลย
ซึ่งสาวมุกดาก็ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้ชีวิตแฮปปี้ มีความสุขกับการทำงาน ไม่หวั่นคลื่นลูกใหม่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนสถานะตอนนี้คือโสด กับคู่จิ้นเข้มก็ขอบคุณแฟนคลับที่ชื่นชอบ ตอนนี้สนิทกันมาก มีความหวังดีให้กันเสมอ
แฟนคลับเนาะก็แบบว่าออกมาแซวๆว่าแบบ นางเอกอ่ะเรียกว่านางเอกคู่เรตติ้ง
โอ้ย
จะกลับมาช่วยกู้เรตติ้งเราเมื่อไหร่
ละครมุกยังไม่ได้ on เลย ตอนนี้คือ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าละครจะกลับมา on เมื่อไหร่ หมายถึงว่าอันที่มุกเล่นเนี่ยจะมี plan on air เมื่อไหร่ยังไม่ทราบ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะ แต่ว่าจะถึงขั้นกู้เรตติ้งเลยเหรอทุกคนแล้วละครทุกเรื่องดีหมด
เขาแบบ มันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบกู้หน้ากู้ตาได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นละครทุกเรื่องทุกคนดีหมดดีกันคนละแบบค่ะ
แล้วกดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะก็อย่างที่บอกว่าคือด้วยทุกๆอย่างตอนนี้ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไประบบของแต่ละอย่างทุกๆคนการดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้ฉะนั้นเราแค่แบบ enjoy กับงานที่เราทำแล้วก็ happy กับคนที่มองว่าละครเรื่องนี้สนุกเรา happy แล้วค่ะก็มุกไม่ได้เก็บเอาอะไรมากดดันตัวเอง ใช่
เราได้มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะว่ามันจะมีกำหนดเมื่อไหร่หรือว่าจะยังไงเส้นทางข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
กำหนดละครเหรอคะก็ได้ยินแว่วๆว่าอาจจะประมาณนี้ on ประมาณนี้แต่ว่าที่ชัวร์ๆจริงๆมุกยังไม่ทราบจริงๆ
แต่จะได้ดูกันภายในปีนี้ไหมคะหรือว่าปีนี้
ไม่ทราบเลยค่ะต้องรอแบบจริงๆว่าเมื่อไหร่
แล้วตอน ก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไป
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้านี้ที่หายหน้าหายตาไปก็มีถ่ายไฟน้ำค้างแล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น30เพิ่งเริ่มต้นก็มี plan ที่จะ on air น่าจะปีหน้าเหมือนกันสองเรื่องนี้น่าจะปีหน้าคิดว่า
ก็คือเหมือนแบบว่าตอนนี้คือทุกอย่างรอเรียกว่ารอแผนเนาะ
ใช่รอแผนรอจังหวะเวลาอะไรต่างๆอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์ม
กับสัญญาตอนนี้เรายังอยู่ช่อง7ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังอยู่กับช่อง7ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนเนี้ยลุคเขาเรียกว่า คือลุคใหม่มันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนจะค่อยๆขึ้นเป็นรุ่นพี่แล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาเราแก่แล้วก็ให้เด็กๆขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติค่ะพอเราโตขึ้นประมาณนึงทุกอย่างมันก็จะมี gen ใหม่ขึ้นมาก็มาได้รับบทบาทใหม่ๆที่เราเคยเล่นเราโตไปแล้วก็จะเป็นอีกแนวนึงเล่นอีกบทบาทนึงก็ตามอายุเข้าใจได้
อย่างเราเองก็เรียกว่าทำใจใช่ไหมคะถ้าเกิดวันหนึ่งกระแสเราอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงเหมือนที่ผ่านมา
จริงๆก็ ทำใจได้ไหมเหรอคะ มันไม่ถึงขั้นต้องทำใจมุกเป็นคนแบบชิลๆอยู่แล้วเพราะว่าเรา enjoy กับการทำงานที่แบบเฮ้ยเรามีความสุขกับงานนี้เราแบบโฟกัสแค่นี้เลยความสุขของเราได้ทำงาน happy จบเพราะเราไม่ได้มองอะไรรายล้อมขนาดนั้นแค่มีความสุขกับการทำงานก็พอแล้ว
อย่างกระแสคู่จิ้นล่ะทีนี้อย่างก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะเหมือนกันหลังจากนี้ล่ะ จะเป็นยังไง
หลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็เอาจริงๆมุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็คิดว่าแฟนๆทุกๆคนที่รักในตัวมุกเข้มก็ยังคงแบบคอย support มุกกับเข้มมาตลอดไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานข้างนอกงานข้างในงานละครคู่หรือว่าแบบเป็นมุมอื่นๆก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังรักเรายังคอย support เราเสมอก็คิดว่าการที่มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็เป็นสิ่งที่น่ารักแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบ้านคู่บ้านเดี่ยวทุกคนมากๆ
อัปเดตสถานะหัวใจบ้าง
ตอนนี้ โสดค่ะ
100%เลย
100%ค่ะ
ไม่มีใครเข้ามา
คำตอบเดิมตลอด
อะไรนะ
ไม่มีใครเข้ามาพูดคุยค่ะ
ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกับใครจริงๆค่ะ ใช่
แต่เรางงไหมคะว่าเราสวยขนาดนี้เราโสดได้ไง
หนูไม่รู้เหมือนกันอาจจะคือโฟกัสเราอาจจะเปลี่ยนไปเราอาจจะมีความสุขกับการแบบ ไปเที่ยวกับเพื่อนสนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียวไปนู่นไปนี่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียว
อย่างนี้แฟนๆก็จะมีความหวังมากขึ้นแล้วกับคู่จิ้นเรา
มีความหวังมากขึ้น ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนคิดไปไกลหรือว่าไปถึงจุดไหน แต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอะเรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆ แล้วเราสนิทกันแบบ มากๆจริง ๆ เราเลยรู้สึกว่าการอยู่แบบเนี้ยเป็นเพื่อนกัน support กันหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนมาก
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอยากจะขยับสถานะสัมพันธ์มากกว่าคู่จิ้นล่ะเราพร้อมเปิดโอกาสไหม
ๆค่ะ ว้าย พูดยากเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันเป็น จังหวะเวลามั้งคะ แต่ว่าอยู่แบบนี้มันก็ happy จริง
ตอนนี้ก็เสพความน่ารักของทั้งคู่ไปก่อนนะคะ อนาคตไม่มีอะไรแน่นอน แต่มีความหวังดีให้กันไม่ว่าจะสถานะไหนย่อมดีเสมอค่ะ